ฮะ
มาค่ะ
อืม
มามา
โอ้สิทธิ์พี่
พี่นำไปหนึ่งลูกแล้ว
ตึง
สิทธิ์พี่ขึ้นแน่นอนแท้
น้องตามไม่ทัน
สิทธิ์น้องสิได้บ่ล่ะ
เตะออกนะคะเตะออกนะ
แรงไปค่ะ
ถ้ามันสวนทางเรา
เว้ย
เกือบเข้าไปแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอา
เย็น
เตะออกอย่างเดียวแล้วค่ะ แบบนี้
จึ๊บโอ้
เออ
สิบหนอนขึ้นรุ่นแรงเหรอว้าว
บอกให้เห็นบทบาทสิทธิพี่สินะคะโอ้ยต้องเรียน จะไปเรียนวัดไหนมามาตันข่อย
โอ้
เอา
เอา
อือหือ
เออเออสุดแล้วสุดแล้ว
อืม
เป็นหยังคือจังเคียงทางดีแท้เอามาเคียงเคียงหยังมาเนี่ยหือเอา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 
โอ้
ตีเข้าได้นี่ตีเข้าแล้วนะคะ
อุ้ยตีเข้าบ่เนาะมันเมียนปะเนี่ย
เอา
ลองดู
โอ้ยเข้าเสย <laughs> เข้าลูกเสย
ปาด
มาจ้ะสิน้องมา สิน้องอย่าให้ล้มนะ ถ้าล้มมันจะไม่เข้า
โอ้
อ้ายเสียดายจัง
ย
เอาใหม่นะคะ ลูกโป่งหยิบออกได้ค่ะ ไม่ใช่แก้ว โอเค ถ้าแก้วไหนห้ามหยิบออก โอ้ตีเข้าเลยค่ะ
ที่เขาอยู่ โอ้ย พากันไปใส่อีก
อย่าโมโหนะสิน้อง อย่าโมโหเลย อย่าทำความรุนแรงสิคะ
เบิ่งเป็นหยังมันของข่อยนั่น
ให้พี่ทำคนเดียว
เออ เอาผู้หนุ่มนวลกองกันยอดละ
อ้าวจะไปหรือไม่ไป
สิทธิ์พี่
จ้า
ใจเย็น
จ้า
สิทธิ์พี่ได้แล้วนะพุทโธนะ
อะโทพุทโธพุทโธนะ
พระอาจารย์จะพิโรธนะ
เอานะ เอาสิทธิ์น้องอะเอาไปก่อนสิทธิ์พี่เลย
โอ้
โอ้สิทธิ์น้องเก่งมากเลย
มา
อุ้ยไกลไปแล้วแรงเกิน
แรงไปค่ะสิพี่ มาสิน้องมา
แรงไปแล้ว อืม
โอเค มา หัวสักค่ะ
เข้าไหมลูก โอ้ยเสียดายลูกนี่เด้
สิตีแบบใดค่อยสิเข้า
โอ้
โอ้
ย เข่าอยู่เข่าอยู่อะตึงตึง
ข่อยเบิ่งของข่อยว่าแบบใดมันสิเข้า
ต้องตีด้านข้างซ้ายค่ะ จึ๊บ
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเสียดายมากเลยเนาะ
มันบ่แม่นลูกสนุกเด้นี่
อุ้ยเกินไปแล้วเร็วมาก แรงซะเกิน
ต้องเบานี่
เฮ้ยเสียดายจัง
แรงสักเกิน
แรงซะเกินเหตุเหรอ
ตีออกก่อนค่ะพี่พี่
โอ้ยทำไมไปจุ่มกันอย่างนั้นล่ะคะ เดี๋ยวสิพี่จะตีให้ดู
โอ้
ตีออกไปเลย ไม่ออกเหรอ ไม่ออกเหรอ ไม่ออกเหรออ่า
พี่สิน้องหัวใจสิวาย
ไม่แรงไม่แรงค่ะ
พุทโธค่ะพุทโธ
ธรรมดาธรรมดานะคะ
ขันติค่ะ เดี๋ยวให้สิทธิ์น้องเล่นก่อนนะคะ
ค่ะ อะโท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 ค่ะโท โทพุทธค่ะ โอ้สิทธิ์น้องมีสิทธิ์เข้า
มาสิพี่มา
โอ้ยเนาะทำไมทั้ง
โอเค
โอ้ยเก่งจังเลยสิทธิ์น้อง
สิพี่เดี๋ยวก่อนค่ะ
สิทธิ์พี่จะดึง สิทธิ์พี่จะฟาดออก
สิพี่ขันแตะนะคะโอ้ขันแตะ
ฟาดออกเลยใช่ มันค่อยไม่เคียงพี่
เตะเข้าเลยค่ะ
เตะไปคะเตะ
ทำไมมันคือกองจุ่มกุ้มอย่างนี้คะทำไมสิทธิ์น้องถึงทำให้จุ่มกุ้มอย่างนี้
แก้วเตะแก้วค่ะ
สิพี่เตะออกสิคะ โอ้ย
เดี๋ยวนะสิทธิ์พี่จะออกให้หมดเลย เนี่ย
ยี่หน่อยสิน้องจุ่มกลุ่มไล่วันนี้เอาสิน้อง เอาเข้านะคะ โอ้
โอ้
ยอดเลยค่ะ
ดึง
อะไรมันจะขนาดนั้นสิทธิป้าดสิว่าจะขออีก โอ้สิน้องตอนนี้สิน้องเริ่มแล้วนะ เริ่มจะมีอารมณ์
ขันตินะขันติ
อืม
มีโอกาสนะคะ
เดี๋ยวพี่จะตีให้เข้าเลย ตาสุดท้าย มา น้อง เอาไปก่อนพี่เลยอืม
ตีทางขวานะ
โอ๊ย
โอ้แรงไป ถ้าจะตีต้องค่อย ๆ นะคะ
เหรอคะมันแรงไป มันแรงไปจริงๆ
เอา
อืม เดี๋ยวพี่ตีไปค่อยๆตีไม่ตีแหงนะ
สิพี่เอ๋ย
ถ้าตีแหงมันจะพ่วงออกไปหมดเลยนะ
อืมโอ
โอ้ยเข้าเสยเข้าเสยจ้า
้ ปา ด
สิน้องทำเหมือนสิทธิพี่นะคะ ค่อยๆ
ค่อยๆค่ะ
โอ
โอ้
้
ยเก่งเยี่ยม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 เลย
ไป
เยี่ยมจริง ๆเลยน้อง
ได้นับสิบปีได้เดี๋ยว
พี่มา
โอ้เราไม่ต้องให้มันเข้าก่อนแล้วค่อยต่อเข้าเลย
โอเคค่ะ
เราไปจ่อไว้ตรงนั้นแล้วเราก็ค่อยๆตำมัน ค่อยๆ
พี่ทำให้ดูสิคะ
ตำค่อยๆค่ะ
น้องดูหน่อย
โอ้ตีลังกาเลยหัวเสียบเลย <laughs> ตีแรง โอ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้พี่ต้องตีออกนะน้องนะ เดี๋ยวมันจะมาเคียงกัน นี่ออกไปแล้ว เออ เปิดทางแล้ว เปิดทางให้แล้ว
มา น้องมาเลยจ้ะ สิบน้องเหลือสี่สิบพี่เหลือสอง
โอ้ยจ่อไว้แล้วจ่อไว้แล้วน้องจ่อไว้แล้ว โอ้ย เสียดายเด้จ่อไว้แล้ว
โอ้ ย
โอ้ยกองก้นอีกแล้วลูก
โอ้สิน้องมีโอกาสอยู่
โอ้สีน้องได้แล้ว โอ้เดี๋ยวสิพี่เสียวออกก่อน มันเคียง เออเนี่ย ออกไป
ศึกระหว่างสิทธิ์พี่และสิทธิ์น้อง
อื้อทำไมมาเคียงหน้าพี่อย่างนี้ล่ะลูก
เชียร์เอาชนะไปได้
ตีออกสิคะ
โอ้ย จะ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 มาเคียงทางทำไม โอ้
ตามทัน
โอ้
สิทธิ์พี่
อุ้ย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 
ก็ฟาดออกไปก่อนสิคะเดี๋ยวเกียง
ว้าวว้าวว้าว
สองคิดรอบแล้วนั่นน่ะเพื่อสิฟาดคุ้มตา
โอ้อะไรก็ไม่แน่นอนนะ มันเกิดขึ้นได้ทุกขณะเลยเนี่ย เธอ เธอ
ฟาดออกก่อนสิทธิ์พี่
เธอ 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 เธอ
แต่ว่าถ้า
ทำไมเคียงอย่างนี้ล่ะเธอ
ถ้าสิทธิ์พี่เล่นได้สิทธิ์พี่ก็เล่นไปเลยนะ
มันเคียงอย่างนี้พี่ เอาออกจากทางพี่หน่อย พี่เคียงมาก
ใจเย็นจิตน้องบ่คันเล่นอยู่
เอาโทพุทโธพุทโธ
น้องก่อน
เอาเอาสิน้องเอาเอาสิน้องเอาสิพี่ปล่อยให้น้องไปก่อนนะ
คารวะอาจารย์หรือยัง
คารวะอาจารย์ โอ้ยขอให้สิทธิ์พี่หมานหมานๆกับสิทธิ์น้องนะ
ใจเย็นค่ะเหลือไม่กี่อัน
อุ้ยสิทธิ์น้องใกล้แล้วนี่เนี่ยอุ้ยเนี่ยๆๆสิทธิ์พี่สิทธิ์พี่สิทธิ์พี่จะทำยังไง โอ้ยค่อยก็ค่อยโพด
ว้าว
โอ้สิทธิ์น้องสิทธิ์น้องสิทธิ์น้องคือเฮ็ดจังซี่สิทธิ์พี่อ่อนแล้ว
น้องพี่น้องอีกลูกเดียวจอดค่ะ
สิทธิ์น้องออมเนี่ย
โอ้
สิทธิ์น้องออมเนี่ย
ไม่เข้าค่ะ
โอ้โอ้
พี่มา
โอ้ยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจังซันน่ะสิพี่ไปบ่ฮอดเลยว้ายสิน้องชนะแล้วสิน้องชนะแล้วสิพี่
ยายแป
แพ้เลยจ้า
จะเริ่มเติมเติมตับตับตับเสร็จพี่
จ้า
อันไหนก็ได้
อ่า
สองคนนี้ไม่สำคัญ
อ่า
สำคัญอยู่เดี๋ยว
สำคัญย้อนหยัง
สำคัญย้อนสิได้อันนี้แหละ
เออที่สำคัญ เออ
จบไป
จบแล้วหมุนให้ได้เด้อสิน้อง เอามา
เอามัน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 เอาเอามันมันมาลูก
มันมันมัน
มันมา
มันมันมันมามันมันมัน
มันมา มัน
มันมันมันน้ำกันมันน้ำกัน
ห้าร้อยมาพัน
มัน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 น้ำกันมันน้ำกันมันน้ำกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยม
โอ้
มันเต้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 ตาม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 
ไป
ไปมามัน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 มาเล่นมันมาต้องเล่นสิทธิ์พี่สิทธิ์พี่กำลังจะมาสิทธิ์พี่มาแล้วมาแล้วสิทธิ์พี่ยิง.
สิบบาท โอ้โหโอ้
โอ้
ยี่สิบบาท
โอ้โหยี่สิบบาทก็มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วโอ้ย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 น้อง
ไป มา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 มันมันมันมาเร็ว มาแล้ว มาแล้ว ขอฟันเรียบ ฟันกรรมการหน่อยสิวันนี้
มัน
ฟันกรรมการหน่อย
ได้ได้
มาไหม
ได้อีหลีได้แท้ได้แท้
มาไหม แบ่งพันมา
มา
จอที่พันให้หน่อย
ได้ได้
โอ้ยมามาโอ้ยบ่ได้จักบาทซ้ำ